ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าแป้งไม่ได้เป็นสัตวแพทย์โดยตรงนะคะ เพียงแต่แป้งคิดว่าพวกเราในฐานะที่เป็นแพทย์เหมือนกันเนี่ยมีปัญหาอะไรคล้ายๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน แล้วก็บางอย่างเหมือนแบบเขาไม่เชื่อเราอะ เนาะเราพูดแทบแย่แต่เขาก็ไปเชื่อ Google เชื่อพันทิปเนี้ยเนาะมันก็ลำบากใจเหมือนกันนะคะ รวมถึงการบอกอะไรบางอย่างที่มันไม่ง่ายที่จะบอก นะคะ ก็แป้งอยากจะนำเสนอแง่มุมทางการแพทย์ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือน skill เป็นเคล็ดลับอะไรบางอย่างมานั่งคุยกัน นะคะ ค่ะแป้งคิดว่าเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะ ศิลปะเนี่ยอยู่ในทุกคน แต่เรื่องศาสตร์เนี่ยเราช่วยกันเสริมได้นะคะแป้งคิดว่างานนี้เนี่ยเราจะได้มาพบกันศิลปะและศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร พบกันในงาน VPN Virtual Conference Season 2 วันที่ 22 มีนาคมตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไป เราพบกันนะคะ